ไปเดี๋ยวคนต่อไปเถอะ
นี่ตอนนี้จุ่มเราก็หายไปหลายกล่องแล้วนะคะ มามิวกี้ คนนี้มาทำงานครึ่งวันต้องจุ่มไหมเนี่ย จุ่มครึ่งตัวพอ เนี่ยแล้วถ้ามันได้รางวัลนะมันจะยังไงเนี่ย งานก็มาทำเมื่อวานวันจันทร์นะก็ไม่มาทำงานออเดอร์ก็เยอะอะ
ใช่เหรอ
เออ
มันทำไมมันเร็ว
มันมันนิสัยอะมัน
อันนี้ชมใช่ไหม
<laughs> นี่ดูหน้าไว้นะคะทุกคน เอาสีอะไรคะ
เอาสีฟ้าค่ะ
อุ้ยสีฟ้าอะเลือกเลยจ้ะ
กล่องกลาง
เต้นเต้นเต้นเฮ้ย ลุ้นเอา
ไม่มี
นี่
แต่มันน่าจะน่ารัก น่ารักแน่
เอ้ย น่ารัก น่ารักตัวเนี้ย
ปีศาจเหมือนมันเลย
น่ารัก อืม
อะไรชินามอน
เนี่ย น่ารักมันคือตัวนี้ คือตัวนี้
ตัวนี้ตัวแรกเลยครับ
ใช่ อุ้ย ไม่เห็นมีใครมีดวงเลยอะ
อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี มา โอ้
เอาไว้ให้ลูกค้าจุ่ม
ใช่เดี๋ยวให้ลูกค้าจุดดีกว่าแป๊บนึง นี่